สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินตำซั่วขนมจีน ใส่ปูน้ำปูปลาร้าแล้วก็หอยจุ๊บเฮาเนาะ ผัดกะเพรา กินแกล้มกับอันนี้ กับส้มตำแซ่บๆเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เต็มจานเลยเนี่ยบ่มีหมู่กินมากินเป็นหมู่แหน่นี่ หอยจุ๊บเฮาผัดกะเพรา น่าทานบ่คะ นี่ ส้มตำซั่วเฮา ตำซั่วตำมั่วตำไปสารพัดตำ บ่ได้จกเอาหอยนี่ตำใส่เนาะ จิ้มจิ้มจิ้มตำใส่ กินแกล้มเอา จิ้มกินแกล้มเอา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ แวะมาทานได้นะคะ ที่เมืองชลบุรีนะคะ ใครมาใกล้ๆไกลๆเที่ยวพัทยาพัทยา เที่ยวบางแสน ก็แวะมาหาป้าวันด้วยนะคะ เพื่อนๆคิดถึงกัน ก็แวะมาหากันด้วยค่ะ มากินส้มตำมากิน ข้าวกะเพราหมูกรอบนะคะ อร่อยอร่อย แซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเอ้ย หอยจุ๊บเฮาเนาะ จุ๊บจุ๊บนี่รักกันรักกันก็บอกจักกันรักกันจุ๊บจุ๊บนี่ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินเป็นหมู่เป็นพวกกันแน่อยู่ผู้เดียวก็กินผู้เดียวนั่นล่ะ หมู่เพิ่นซอยขายของเพิ่นก็บ่ทันมาอยู่ บอกเลาอยู่ว่ามากินหอยจุ๊บเด้อว่า มีหยังเราก็แบ่งปันกันกินเนาะ รักกันรักกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นมิตรต่อกันที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะ รักกันไว้ดีกว่าสร้างกันนะคะ มาเด้อมากินนำกัน หอยจุ๊บส้มตำซั่วขนมจีน บ่ได้ใส่พริกหลายมันก็เลยขาวอักลากอยู่ซะล่ะแต่ก็เผ็ดอยู่แต่ก็สิบ่เผ็ดแรงปานใดดอก เผ็ดหลายก็สิออกฮ้อนท้องฮ้อนไส้เนาะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันในเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย